Reaction ของวง iKON นั่นเองค่ะ กับเพลง Why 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 ก็ Welcome back นะคะ iKON กับเพลงนี้จะเป็นยังไง มาติดตามและชมฟังกันค่ะ มา ก็จะเป็นท้องฟ้านะคะ
사랑
จะมีแก้วแบบน้ำตาไหล
사랑으로 인연에서 연인으로
บรรยากาศดูแบบเหงาๆ ซึมๆ หน่อยๆ
영원할 줄 알았는데
ชานูดูดีเลย
사실 아직도 거짓말 같죠. 활짝 웃으며 올 것만 같죠. 아름다웠
อืม
던 모습 그 대로 이제 와서야 후회만 해요.
โอ้ เฮ้ยคนนี้ใช่ดงฮยอกเหรอคะ
그대를 이기만
เขาผมยาวดูเท่ดีนะ
란 건
อุ้ยเซ็กซี่มากเมื่อกี้
결국 이 지경이
จูนี่
너 지켜주지도 못했지 너
เป็นท้องฟ้าที่เขาเรียกนะเหมือนพระอาทิตย์จะตกพัดค่ำอะไร กำลังโดยสารไปที่ไหนสักที่นะคะ กับสมาชิกในวง
사랑했어 사랑
โอ้เสียงพี่จินยัง
연인
สุดยอดเหมือนเดิมเลย
아름다운 사랑 꽃을 피웠는데 웃음 왜 울음이 돼 님의 선남이 돼버린 그때에 이별 없이 영원할 줄 알았 는데 우리 왜 내 꿈속에서 도 멀어지는 너 아무것도 난 할 수가 없죠.
โอ้ โอ้บ๊อบบี้
멈춰버려 소리쳐도 눈을 뜨면 사라지죠. Yeah. 왜 네가 있을 때 자리가 했던 걸 그때는 몰랐을까? 왜 모든 것들을 잃고 난 후에 소중함을 알게 될까? 결국 이 지경이 꼴이지 나란
โอ้
지켜주지도 못 했지 너란 걸 빨갛게 불타오르던 우리 모든 게
พี่จินหล่อมากอะ น่ารักเลย อุ้ยวิ่งไปไหนอะ
사랑했어 사랑으로 인연했어 연인으로 아름다운 사랑 꽃을 피웠는데 웃음은 왜 울음이 돼 님의 선남이 돼버린 그때에 이별 없이 영원 할 줄 알았는데 우리 왜
โอ้ โหเต้นดีมากค่ะ เหมือนสมาชิกในวงกำลังโดยสารไปที่ไหนที่อ้าว
마지막인 줄 알았
เราก็เผารถโดยสารตรงนั้น
다 면 조금 더 네 모습을 담아뒀을 텐데
ชานอูดูดีมากค่ะ
단 한 번도 사랑하지 않은 적 없죠.
อู้
처음부터 지금 까지 도
เขาเด่นมากอะดูดีอะ Why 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 เนี่ยของ iKON นี่น่าจะเป็นกำลังรำพึงรำพันถึงใครสักคนนะคะ ก็เลยแบบดูจากภาพนะคะที่แบบโอเค เหมือนตอนท้ายๆจะเป็นแบบรถโดยสารมานะคะ แต่สุดท้ายอ่ะก็แบบมองรถโดยสารนั้นอะโดนเผาอะไรเงี้ย ก็คือเหมือน ก็ปกติอะรถโดยสารจะแบบไปถึงสถานีใช่ปะแต่อันนี้มันโดนเผาก่อนก็เลยรู้สึกว่า เออ มันมีความหมายอะไรหรือเปล่า เหมือนเรามันไม่ไปถึงจุดหมายปลายทางอะไรเงี้ย เราอยู่ตรง แบบกึ่งกึ่งกลางทางอะไรเงี้ย ก็คิดอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่า ชานอูดูเท่มากอะไรเงี้ยกับคนนั้นที่คนที่เต้นอะที่ผมยาวๆน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นดงฮยอกนะอะไรเงี้ยก็ดูมีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็ได้ยินนะคะว่า iKON เนี่ยจะลงแข่ง Kingdom ด้วยอะไรเงี้ย ก็ขอกำลังใจส่งแรงเชียร์ไปให้ iKON ด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีกับ iKONIC ทุกคนด้วยนะคะ ที่ อ่ะในสุด iKON ก็ออกเพลงมาสักทีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ขอจบ reaction เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ